แจ้งด่วนการไฟฟ้าประกาศให้ตรวจสอบบิลค่าไฟในเดือนพฤษภาคม หกหก ใครไม่ได้รับส่วนลดให้ทำแบบนี้ด่วนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับบุ๋มนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม หกหก นะคะ ส่วนใหญ่บิลค่าไฟจะมาแล้วนะคะ ใครบิลค่าไฟมาแล้วบ้างให้ตรวจสอบดูด่วนเลยนะคะว่าไม่ได้รับส่วนลดหรือว่าได้รับส่วนลดกันบ้าง ส่วนบ้านบุ๋มนั้นยังไม่มานะ ไม่มีตัวอย่างให้ดู อ่ะลืมไปมีอยู่นะคะ นี่ก็เป็นบ้านหลังเก่า นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นบ้านหลังเก่าของบุ๋มนะคะ เดือนนี้บุ๋มได้ใช้ไฟฟรีค่ะ ก็คือหลังนี้จะไม่มีใครอยู่นะคะ ก็จะได้รับส่วนลดค่ะ ตามนี้เลยทุกให้ทุกคนตรวจสอบดูนะว่าตัวเองนั้นได้รับส่วนลดไหมนะคะ เขาประกาศให้ทั้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วก็การไฟฟ้านครหลวงนะ ตามเงื่อนไขดังนี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ ก่อนอื่นบุ๋มขอขอบคุณข้อมูลค่ะ จากเพจไทยคู่ฟ้านะคะ เป็นเพจของทางรัฐบาลนะคะ เขามีการประกาศนะแจ้งให้ประชาชนนั้น ตรวจสอบค่าไฟฟ้าในเดือนพฤษภาคม หกหก นะคะ หากยังไม่ได้รับส่วนลด เขาก็จะคืนให้ในเดือนถัดไป แล้วก็พร้อมตัวอย่างนะ นี่ตามนี้เลย แต่ของบุ๋มนะคือได้รับส่วนลดแล้วนะคะ ของบุ๋มอยู่ในการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะ ซึ่งเงื่อนไขนะคะที่จะได้รับส่วนลดก็คือตามนี้เลยนะคะ การไฟฟ้านครหลวงนะคะ แจ้งประชาชนค่ะ ได้รับนะคะ บิลค่าไฟฟ้าพฤษภาคม หกหก ที่จดหน่วยและส่งใบแจ้งในวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด พฤษภาคม หกหก โดยยังไม่มีส่วนลดค่าไฟฟ้านะคะ ตามมาตรการบรรเทาผลกระทบภาระ ค่าไฟฟ้าประชาชนสำหรับผู้ที่ใช้ไฟบ้านไม่เกิน สามร้อย หน่วยต่อเดือน และส่วนลด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อรายนะคะสำหรับบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน ห้าร้อย หน่วยต่อเดือนค่ะ ตรวจสอบยอดค่าไฟฟ้านะคะ ที่ปรับปรุงแล้วได้ที่แอปพลิเคชัน เอ็ม อี เอ Smart Life นะคะ หรือที่ทำการ เอ็ม อี เอ ค่ะ ส่วนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ ก็จะ พี อี เอ นะคะ Smart Life เนี่ยก็ดาวน์โหลดมานะคะ และสำหรับกรณีที่ประชาชนนะคะ ได้รับข้อความแอบอ้างจากหน่วยงาน เอ็ม อี เอ หรือว่า พี อี เอ นะคะ ของการไฟฟ้านครหลวงและส่วนภูมิภาค มีการหลอกเก็บค่าบริการต่างๆนอกที่ทำการนะคะ หรือผ่านระบบออนไลน์ก็ขอให้ประชาชนนั้นอย่าหลงเชื่อนะคะ ทุกคนให้สันนิษฐานว่าเป็นมิจฉาชีพได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีนโยบายแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าแบบเออมีทั้งออนไลน์หรือว่าส่ง เอส เอ็ม เอส ไปเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะ เขาจะออกเป็นบิลให้เท่านั้นนะคะ และเขาก็ไม่มีนโยบายให้พนักงานหรือว่าตัวแทนรับชำระค่าบริการใดๆนอกสถานที่ที่ทำการนั่นเองค่ะ สำหรับใครที่ตรวจสอบดูแล้วนะคะ อยู่ในช่วงเวลาดังกล่าวที่ได้รับบิลตามนี้นะ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด นะคะ ไม่ได้รับส่วนลด เขาจะคืนส่วนลดให้นะคะ ในเดือนถัดไปนะ